อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่ 11 ภายในสวนเหอเฟิง สาวใช้ทุกคนล้วนยืนอยู่ไกลๆ มีเพียงฮาว่าปี้คนเดียวที่ยืนเฝ้าอยู่หน้าประตู สองพี่น้องเดินเกี่ยวแขนกันเข้าไปด้านใน ฮาว่าปี้ขวางคนทั้งสองไว้ เอ่ยเสียงกดต่ำว่า คุณหนูทั้งสอง นายท่านอยู่ในห้องเจ้าค่ะ เจินเหยียนเจินเมี่ยวสบตากัน ต่างรู้สึกแปลกใจ พวกนางคิดว่าอย่างน้อยท่านพ่อกับท่านแม่ก็ต้องทำสงครามเย็นกันอีกสักพัก น้องสี่ ค่ำกว่านี้พวกเราค่อยมาใหม่เถิด เจินเหยียนคิดว่าท่านพ่อท่านแม่อาจจะคืนดีกันก็ได้ สีหน้าจึงดีขึ้นเล็กน้อย เจินเมี่ยวพยักหน้า ทั้งสองหมุนกายคิดจากไป พลันได้ยินเสียงของในห้องแตกกระจายดังแว่วมา เจินเหยียนขมวดคิ้วแน่น ส่งสายตาให้ฮว่าปี้คราหนึ่ง แล้วดึงเจินเมี่ยวเข้าไปภายในเรือน ห้องทางตะวันออกมีเสียงทะเลาะกันดังชัดเจนยิ่ง
ข้าบอกเจ้าไว้เลย หลายปีมานี้ข้าทนเจ้ามาพอแล้ว เจ้ามิอาจยอมรับหวานเหนียงได้มิใช่หรือ ดี ต่อไปข้าจะมีอนุงามสัก10 คน 8 คน ดูสิว่าเจ้าจะขายได้หมดหรือไม่ สตรีชั่วช้าเพียงคนเดียวทำให้ท่านเปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ ท่านไม่กลัวขายหน้า แต่ข้ากลัว
น้ำเสียงของนางวนนั้นฟังแล้วเย็นชาอย่างยิ่ง ทั้งมีความโกรธเคืองที่มิอาจกดข่มเอาไว้ได้แฝงอยู่ เสียงแค่นหัวเราะของนายท่านสามดังลอดออกมา
นางวัน ในใจของเจ้า นางคือคนชั่วช้า แต่ในใจข้า นางสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งกว่าเจ้าเสียอีก ชาติกำเนิดต่ำต้อยมิใช่ความผิดของนาง ทว่าเจ้า นางวัน ตระกูลของเจ้าสูงส่งนักหรือไร ก็เป็นเพียงตระกูลที่ล่มสลายแล้วเท่านั้น
เสียงเพลงดังขึ้น เสียงเพี้ยก็ดังตามมา เสียงพูดลอดไรฟันของนางเวินลอยแว่วมา
ท่านออกไปเดี๋ยวนี้ <laughs> เจ้าคงอยากขอให้ข้าอยู่เสียมากกว่า หากมิใช่เห็นแก่บุตรชายหญิงทั้งสาม ข้าคงอยากขาดจากสตรีที่ไร้คุณธรรมเช่นเจ้าไปนานแล้ว
เจินเหยียนฟังแล้วโมโหจนต้องกัดฟันไว้ เจินเมี่ยวเองก็โกรธเคืองไม่ต่างกัน ครั้นนายท่านสามแหวกม่านออกมา เห็นบุตรสาวทั้งสองยืนอยู่ ก็แปลกใจเล็กน้อย แล้วเปิดประตูเดินสะบัดออกไป โดยไม่แม้แต่จะเอ่ยวาจา ภายในห้องเงียบสงัดอยู่นาน เสียงร้องไห้ที่พยายามข่มกั้นไว้ของนางเวินดังลอดออกมา สองพี่น้องเดินเข้าไปข้างในอย่างเบามือเบาเท้า นางเวินหยุดร้องไห้ทันที นางเงยหน้าขึ้นมองสองพี่น้องคราหนึ่ง
พวกเจ้าได้ยินกันหมดแล้ว
เจินเหยียนนั่งลงข้างเตียงนางเวิน เอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า ท่านแม่ ท่านอย่าโมโหไปเลย ท่านพ่อแค่กำลังหลงผิดอยู่ ยุคสมัยนี้เรื่องกตัญญูสำคัญที่สุด แม้ใจเจินเหยียนนั้นจะโกรธเคืองบิดาอย่างมาก แต่ก็มิกล้าพูดวาจาไม่น่าฟังอันใด นางเวินนอนอิงกับหมอน แล้วหลับตาลง น้ำตาค่อยๆรินไหลออกมา เหยียนเอ๋อ เมี่ยวเอ๋อ พวกเจ้าจำไว้ ต่อไปอย่าหัดอย่างแม่ สตรีหากมีอุปนิสัยแข็งกร้าวเกินไป ย่อมทำให้ตนลำบาก ท่านแม่ ในเมื่อท่านเข้าใจแล้ว เหตุใดยังแข็งกร้าวอีก ความจริง ท่านพ่อเป็นคนกินอ่อนไม่กินแข็ง เจินเหยียนเอ่ยเตือน ตอนนั้นที่นางยกเอาชื่อเสียงต่างๆมาอ้าง เพื่อให้ขายหวานอีเหนียงออกไปเสีย ก็เพราะรู้สึกได้ว่าบิดารักหวานอีเหนียงเข้าจริงๆเสียแล้ว นางเวินมีอุปนิสัยแข็งกร้าว ย่อมมิอาจเอาชนะใจคนได้ นานวันเข้า บิดาก็จะถูกผลักออกไปไกลแสนไกล ถึงตอนนั้นด้วยอุปนิสัยของนางเวินก็มิอาจทราบได้ว่าจะก่อเรื่องเช่นใดขึ้น นางจึงยินยอมที่จะกระทำเรื่องชั่วร้ายนั้นแทนนางเวิน เพียงหวังว่าต่อไปนางเวินจะอ่อนลง แล้วค่อยๆปลอบประโลมหัวใจของบิดาให้กลับคืนมา แต่คิดไม่ถึงว่าคนทั้งสองยังวิวาทกันจนถึงขั้นนี้ นางเวินมองเจินเหยียนอย่างลึกซึ้งคราหนึ่ง และหันมองเจินเมี่ยว คำถามที่เอ่ยออกมานั้นแปลกอย่างยิ่ง
เมี่ยวเอ๋อ หากเป็นเจ้า เจ้าจะทำเช่นไร
เจินเมี่ยวคิดไม่ถึงว่านางเวินจะถามตน เห็นนางทำหน้าตาจริงจัง จึงครุ่นคิดอย่างถี่ถ้วน กล่าวออกไปตามความจริงว่า ลูกไม่มีประสบการณ์ จึงคิดไม่ออกว่าควรต้องทำเช่นไร แต่หากสามีของข้าพูดต่อหน้าข้าว่าหญิงนางลมยังสะอาดบริสุทธิ์กว่าข้า น่ากลัวว่าข้าคงเอาแจกันทุบหน้าเขาเป็นแน่เจ้าค่ะ นางเวินอึ้งงันไป แล้วหัวเราะอย่างขมขื่นออกมา
เด็กโง่ เจ้าไม่เข้าใจอันใดเท่าพี่เจ้าจริงๆ
เจินเหยียนได้ยินวาจาของนางเวินและเจินเมี่ยวแล้ว ในใจกลับยิ่งกัดกุ้ม มารดาแท้ๆเป็นเช่นนี้ไปแล้ว น้องสาวก็ยังจะเป็นเช่นนี้อีก อนาคตจะทำอย่างไรเล่า ท่านแม่ ท่านเข้าใจดีแท้ๆ เหตุใดถึงได้ฝืนทำเช่นนั้นอีก ได้ยินคำถามของเจินเหยียน นางเวินก็หลับตาลง
แม่เข้าใจก็สายเกินไปเสียแล้ว แม่มีอุปนิสัยเช่นนี้มาครึ่งชีวิต ไม่อยากเปลี่ยนแล้ว เอาล่ะ พวกเจ้าสองพี่น้องกลับไปเถิด
ท่านแม่ กลับไปเถิด แม่เหนื่อยแล้ว นางเวินไม่หันมองสองพี่น้องนั้นอีก ท่านแม่ ท่านอย่าได้ทำเรื่องโง่ๆนะเจ้าคะ เจินเหยียนกัดริมฝีปาก พางเอ่ยออกไป นางเวินจึงลืมตาขึ้น ส่ายหน้ายิ้มยิ้ม เด็กโง่ เหยียนเอ๋อของข้าจะออกเรือนเดือน8นี้แล้ว แม่จะทำเช่นนั้นได้อย่างไร แม่ยังต้องรอดูเจ้าออกเรือน ในบรรดาบุตรทั้งสาม เหยียนเอ๋อเป็นผู้รู้ความที่สุด และทำให้แม่วางใจได้มากที่สุด เมี่ยวเอ๋อต่อไปต้องเรียนรู้จากพี่รองของเจ้าให้มาก สองพี่น้องจากเรือนเหอเฟิงไปด้วยจิตใจเป็นกังวล น้องสี่ อาการของท่านแม่เจ้าก็เห็นแล้ว หากคิดจะคลายปมในใจ คงมิใช่วันสองวัน ข้ามีเวลาอีกเพียงเดือนกว่า ก็จะออกเรือนแล้ว ต่อไปคงต้องให้เจ้าคอยตักเตือนท่านแม่ ข้าจะดูแลท่านแม่อย่างดี เจินเมี่ยวคิดว่าเจินเหยียนเป็นสตรีที่เพียบพร้อม และเป็นนายหญิงตามแบบที่ยุคสมัยนี้ต้องการทุกประการ ภายหน้านางคงเป็นผู้มีชีวิตผาสุกที่สุดเป็นแน่ ส่วนนางนั้นแน่นอนว่าต้องพยายามเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่ดี เพียงแต่คำว่าดีนี้อาจมิได้เป็นเหมือนที่คนทั้งหลายเข้าใจเท่านั้นเอง กลับคิดถึงสวนเฉินเซียง เจินเมี่ยวสั่งให้จื่อซูไปหยิบกล่องเก็บเบี้ยหวัดออกมาเปิดดู จึงพบว่าทั้งหมดมีเพียง110ตำลึง และเศษเหรียญทองแดงอีกเล็กน้อย เมื่อเห็นเจินเมี่ยวคอตก ท่าทางเศร้าซึมเช่นนั้น จื่อซูจึงถามว่า คุณหนูเป็นอันใดไปหรือเจ้าคะ เจินเมี่ยวทราบว่าจื่อซูเป็นคนสุขุมและปากหนัก จึงเอ่ยว่า ท่านแม่สุขภาพไม่สู้ดีนัก ข้าอยากทำของบำรุงให้ท่านแม่ทุกวัน เพียงแต่มิอาจใช้ของในห้องครัวของท่านย่าได้ เช่นครั้งที่ทำโจ๊กน้ำแกงไก่ให้ท่านปู่ วัตถุดิบต่างๆ ล้วนเป็นของที่ที่นั่นเตรียมให้ ที่นี่เรามีเพียงเตาเล็กๆ ใช้การได้ไม่สะดวก ข้าคิดว่าจะไปขอยืมใช้ห้องครัวใหญ่ และซื้อวัตถุดิบจากที่นั่นด้วย แต่เบี้ยหวัดข้ามีน้อยไป เกรงว่าจะทำได้เพียงไม่กี่วัน จื่อซูคิดอยู่ครู่หนึ่ง จึงเอ่ยว่า หากฮูหยินสามสุขภาพไม่ดี สามารถเบิกยาบำรุงจากส่วนกลางได้เจ้าค่ะ เจินเมี่ยวถอนหายใจ นางเวินนั้นป่วยด้วยโรคทางใจ หากเบิกสิ่งของกับส่วนกลาง คงมิต่างกับการยกธงผืนใหญ่ขึ้นโบกสะบัด ไม่รู้จะเกิดเหตุการณ์ใดบ้าง อีกอย่างหากกระทำการไม่สำเร็จ แทนที่จะเป็นการแสดงความกตัญญูของบุตร อาจกลับกลายเป็นการเพิ่มความยุ่งยากให้นางเวินแทน เช่นนั้นก็ทำไปก่อน หากไม่พอค่อยว่ากันอีกที ไม่แน่ถึงตอนนั้นท่านแม่อาจหายแล้วก็ได้ เจินเมี่ยวไม่ทราบจะทำอย่างไรให้เบี้ยหวัดเพิ่มมา จึงโยนเรื่องกุ้มใจทิ้งไว้อีกด้าน และทำการฝึกย่อเข่า ดัดขา แช่สมุนไพรไปตามลำดับ เมื่อถึงยามค่ำก็ปล่อยผมสยาย ใส่เสื้อผ้าหลวมสบาย นั่งคัดอักษรริมหน้าต่าง ฝึกไปเพียงครู่ รู้สึกร้อน จึงลุกขึ้นยืดแขนไปเปิดหน้าต่าง แต่กลับพบว่ามิอาจผลักมันเปิดออกได้ เจินเมี่ยวไม่คิดอันใด นางผลักอีกครา หน้าต่างก็เปิดออกแล้ว ลมอุ่นๆพัดโชยเข้ามาภายใน อาภรณ์และเส้นผมล้วนปลิวพลิ้วไปตามแรงลม ทำให้คนรู้สึกคันหน้าผากยิ่ง ท้องฟ้ายามคิมหันดูสูงส่งและไกลห่างจากนางอย่างยิ่ง ม่านราตรีดั่งผ้าขนหงส์สีน้ำเงินเข้มชั้นดี ค่อยๆห่มคลุมผืนฟ้ากว้างทีละเล็กทีละน้อย ดวงดารานับไม่ถ้วนส่องแสงวาววับอยู่บนนั้น แม้อากาศจะร้อนมิใคร่เป็นที่ชอบใจของผู้คนทว่าเจินเมี่ยวกลับถอนหายใจออกมาเสียงหนึ่ง แล้วหมอบอยู่ข้างหน้าต่าง เหม่อมองท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยจิตใจเหม่อลอย แสงดาราอันริบหรี่นั้นส่องสะท้อนให้ใบหน้านางดูโปร่งแสงแวววาวดุจหยกงามชั้นดี ผู้ที่ซ่อนอยู่ในความมืด เม้มริมฝีปากคราหนึ่ง จ้องมองเงาร่างอันนิ่งสงบที่เด่นชัดกว่าผู้ใดนั้น ในตามีคลื่นทะมึนสาดซัดอยู่ภายใน รุนแรงบ้าง บางเบาบ้าง ผ่านไปนานแสนนาน นานเสียจนคนที่อยู่มุมมืดเข้าใจว่าเงาร่างนั้นหลับไปแล้ว พลันได้ยินเสียงนางหยัดกายลุกขึ้น หมุนตัวกลับไป แต่มิได้ปิดหน้าต่าง หลัวเทียนเฉิงผ่อนลมหายใจออกมา เก็บความรู้สึกหงุดหงิดไว้ แล้วเดินเข้าไปอย่างเบามือเบาเท้า ครั้นถึงริมหน้าต่างกำลังคิดที่จะยื่นศีรษะเข้าไป พลันเห็นสตรีนางนั้นย้อนกลับมา ในมือยังมีกรงนกเพิ่มมาด้วย หลัวเทียนเฉิงรีบเบี่ยงตัวหลบ ยืนแนบอยู่กับกำแพงทันที คนทั้งสอง ผู้หนึ่งอยู่ในห้อง ผู้หนึ่งอยู่นอกห้อง มีระยะแค่กำแพงกั้นไว้ เขาได้ยินแม้กระทั่งเสียงสูดลมหายใจอันแผ่วเบาของอีกฝ่าย สวัสดี เสียงหวานใสลอยออกมา หลัวเทียนเฉิงหน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อย เข้าใจว่าตนถูกพบเข้าแล้ว สวัสดี เสียงนั้นดังขึ้นอีก หลัวเทียนเฉิงสงบใจไว้ แล้วลอบแอบดูอีกครา จึงพบว่าเจินเมี่ยวกำลังพูดอยู่กับนกเอี้ยงก้นลายที่อยู่ในกรงนั้นเอง จิ่งเหยียน ที่แท้เจ้าก็พูดไม่ได้ น้ำเสียงของเจินเมี่ยวกลับมิได้ฟังดูผิดหวังมากมายอันใด นางยื่นมือเอากรงนกไปแขวนไว้ที่ริมหน้าต่าง ทันใดนั้น ดวงตาเล็กๆของนกเอี้ยงก้นลายก็สบเข้ากับหลัวเทียนเฉิงหนึ่งคนหนึ่งวิหก พบสบตา มุมปากหลัวเทียนเฉิงกระตุกยกขึ้น นี่มันเรื่องราวใดกัน สตรีสมควรตายผู้นั้น รู้จักชมจันทร์พิษดารา อย่างสตรีอ่อนโยนทั่วไปก็มีว่า แต่ชมจันทร์อยู่ดีๆ เหตุใดจึงถือกรงนกออกมาด้วยเล่า เคราะห์ดีที่นกเอี้ยงก้นลายตัวนั้นพูดไม่ได้ ความคิดนี้เพิ่งจะผ่านเข้ามาในหัวของหลัวเทียนเฉิง เขาก็เห็นจะงอยปากสีขาวของนกเอี้ยงขยับ มันอ้าปากขึ้น ตะโกนเสียงแหลมว่า ช่วยด้วย บัดซบ หลัวเทียนเฉิงหน้าเขียวคล้ำไปหมด อดเอ่ยคำสบถที่เรียนมาจากกองทัพเมื่อชาติก่อนขึ้นมาในใจมิได้ เขายกปลายเท้ากระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ข้างหน้าต่างอย่างคล่องแคล่ว เจินเมี่ยวก็ตกใจเช่นกัน แต่เมื่อทราบว่าเป็นเสียงของนกเอี้ยงก้นลาย นางก็โล่งอก เอ่ยด้วยความตื่นเต้นว่า จิ่นเหยียน ที่แท้เจ้าก็พูดได้ ลองพูดอีกครั้งให้ข้าฟังหน่อย เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้น จื่อซูคุมผ้าเดินเข้ามา คุณหนู เป็นอันใดหรือเจ้าคะ ไม่มีอันใด แค่นกเอี้ยงร้องพูดเท่านั้น เจินเมี่ยวเอ่ยกั้วหัวเราะ จื่อซูสีหน้าบึ้งตึง คุณหนู ดึกดื่นป่านนี้ ร้องว่าช่วยด้วย อยากจะให้คนตกใจตายหรือไร เจินเมี่ยวยิ้มเขินอาย ข้าสอนให้มันพูด สวัสดี ผู้ใดจะรู้ว่ามันจะพูดเช่นนี้ อาจเป็นคำที่เคยเรียนมาก่อนหน้ากระมัง เอาเถิด จื่อซู เจ้าไปนอนเถอะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน รอสักประเดี๋ยวข้าค่อยนอน เช่นนั้นข้าจะเอานกเอี้ยงไปเก็บให้เองเจ้าค่ะ ไม่เป็นไร ประเดี๋ยวข้าเอาไปเก็บเอง เจินเมี่ยวโบกมือไปมา ครั้นจื่อซูเดินออกไปแล้ว จึงกลับมาสนใจพูดคุยหยอกล้อกับนกเอี้ยงต่อ นกเอี้ยงร้องเช่นเดิมอยู่สามครา เจินเมี่ยวค่อยๆหมดความสนใจ จึงหมอบลงตรงริมหน้าต่าง เอ่ยปากพูดไป โดยไม่มีผู้ใดตอบ จิ่นเหยียน เจ้าดูท้องฟ้านั่น เจ้าว่ามันกว้างมาก กว้างมากๆใช่หรือไม่ นกเอี้ยงไม่มองเจินเมี่ยวสักนิด ในตาเล็กๆนั้นสอดสายไปนอกหน้าต่าง หลัวเทียนเฉิงลอบเคืองอยู่ในใจ เจ้านกชั่วช้า เจ้าหาข้างั้นหรือ ท่านแม่ไม่เบิกบานสักนิด ท่านย่าก็ไม่เบิกบาน ข้าก็ไม่เบิกบานเช่นกัน สตรีในจวนใหญ่แห่งนี้ มีผู้ใดเบิกบานบ้าง เจินเมี่ยวพูดงึมงำออกมา ตั้งแต่มาถึงที่นี่ก็ตกอยู่ในฐานะที่คนรังเกียจ สุนัขเดียดฉันมาตลอด ไม่เหมือนกับชีวิตที่เรียบง่าย อิสระเสรีของนางในอดีตแม้เพียงนิด ทว่าความกัดกุ้มเช่นนี้กลับมิอาจพูดกับใครได้ ทำได้เพียงเก็บกดเอาไว้ในใจ วันเวลาผ่านไปจึงหนักอึ้งเกินทน มีเพียงยามพบหน้ากับนกที่พูดภาษาคนมิได้ นางจึงกล้าเปิดเผยขึ้นมาสักหน่อย เจินเมี่ยวเท้าคางอยู่ริมหน้าต่าง บนหน้าและดวงตามีความเปล่าเปลี่ยวอันยากจะบรรยายชนิดหนึ่ง หลัวเทียนเฉิงที่ซ่อนอยู่บนต้นไม้ เห็นท่าทางของนางอย่างชัดเจน จึงขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว เจินเมี่ยวในยามนี้กลับมีโฉมหน้าอย่างที่คนทั่วไปไม่ทราบ ที่แท้แล้วเป็นเพราะเขาไม่เคยเข้าใจนาง หรือเพราะนางก็เป็นเช่นเขา เคยผ่านการมีชีวิตมามากกว่าหนึ่งชาติ หลัวเทียนเฉิงมีความกระหายรู้ชนิดหนึ่ง และวันนี้เขาก็ตั้งใจมาเพื่อทำสิ่งนั้น ทว่าเจ้านกนั่นกลับขวางอยู่ตรงหน้าต่างพอดี เจ้าก็เหมือนกับข้า เป็นนกในกรง เจินเมี่ยวเอ่ยพึมพำ แต่ก็มิได้รับคำตอบกลับ ลมอุ่นในคืนคิมหัน ช่างมอมเมาคนยิ่งนัก นางค่อยๆก้มหน้าลง แล้วเผลอหลับไป หลัวเทียนเฉิงเห็นเช่นนั้น จึงค่อยๆลงมาจากต้นไม้ เดินย่องเบาไปที่ริมหน้าต่าง ครั้นคิดจะกระโดดเข้าไปทางหน้าต่าง โดยไม่สนใจเจ้านกนั้น ก็ได้ยินเสียงร้องช่วยด้วย อันแหลมสูงดังขึ้น เจินเมี่ยวจึงสะดุ้งตื่น แล้วตบที่กรงนกเบาๆ จิ่งเหยียน เจ้าอย่าขู่ขวัญคนได้หรือไม่ ความจริง หากเจ้านกเอี้ยงนี้แสดงท่าทางดั่งกำลังตกใจสักนิด ไม่แน่ว่าเจินเมี่ยวอาจคิดได้ว่าข้างนอกนั้นมีบางอย่างเกิดขึ้น ทว่าเจ้านกนี่กลับแปลกประหลาดยิ่ง มันร้องติดต่อกันสองครั้งก็ยังเงียบเสียง ไม่มีปฏิกิริยาใดเช่นที่เคยเป็น ทำให้คนอดคิดไม่ได้ว่าที่มันร้องช่วยด้วยกับสวัสดีมีความหมายเดียวกัน แม้จะเป็นเช่นนั้น เจินเมี่ยวก็ยังยื่นหน้าออกไปสอดส่องทั่วทิศอยู่ดี หลัวเทียนเฉิงที่ยืนแนบติดอยู่ที่ผนังนั้นกำลังคิดว่าจะใช้ฝ่ามือทำให้คนสลบดีหรือไม่ เคราะห์ดีที่เจินเมี่ยวมิได้พบสิ่งใด จึงหดกายกลับเข้ามา พร้อมปิดหน้าต่าง เดินถือกรงนกเข้าไปด้านใน แล้วแขวนไว้บนคานห้องโถง ผ่านไปนาน หลัวเทียนเฉิงมั่นใจแล้วว่าสตรีผู้นั้นหลับแล้วจริงๆ จึงลอบเข้ามาทางหน้าต่างอย่างเงียบเชียบ เมื่อเหยียบถึงพื้น สายตาก็เหลือบไปเห็นกระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะริมหน้าต่างทันที อักษรบนนั้นดูอ่อนช้อยกว่าที่เขาคุ้นเคยเล็กน้อย แต่กลับขาดความหลักแหลมไปหน่อย และมีความพลิ้วไหวตามอารมณ์เพิ่มขึ้นมาอีกนิด ต่างกล่าวกันว่าอักษรเกิดจากใจ หากเจินเมี่ยวก็ฟื้นคืนชีพกลับมาเช่นเขา อักษรของนางไม่ควรมีเสน่ห์เช่นนี้ บางทีเขาอาจจะคิดมากเกินไป ใช่แล้ว หากสตรีผู้นี้ฟื้นคืนกลับมาเช่นเดียวกับเขา เขาคิดว่าคงมิอาจปล่อยให้นางมีชีวิต กระทั่งแต่งเข้าจวนเขาโดยเด็ดขาด ให้นางตายอย่างสงบ ก่อนมีพิธีวิวาห์คงมิน่าสงสัย เท่ากับแต่งเข้าจวนกั๋วกงแล้วค่อยตาย เขาเองก็จะตีตัวออกห่างจากเรื่องนี้ได้ง่ายดายยิ่งกว่า เรื่องเลวร้ายในอดีต มีเพียงเขาคนเดียวที่รู้ก็พอแล้ว ในค่ำคืนที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงหายใจอันแจ่มชัดของเจินเมี่ยวที่ดังแว่วมา นางซุกตัวอยู่ในผ้าห่มจนมิด มีเพียงใบหน้าอันขาวผ่องและลำคอระหงที่โผล่พ้นออกมา ลำคอนั้นแค่เพียงบิดเบาๆก็คงหักแล้ว หลัวเทียนเฉิงยื่นสองมือออกไปอย่างมิอาจข่มกั้น มือประกบวางลงบนคองามระหงที่ให้ความรู้สึกดั่งโครงกระดูกก็มิปาน กระดูกแหลมนั้นยื่นออกมาที่มือของเขา นางผอมกว่าที่เขาคิดไว้มาก พลันนึกถึงคำพูดเมื่อครู่ของนางขึ้นมาอย่างประหลาด ท่านแม่ไม่เบิกบานสักนิด ท่านย่าก็ไม่เบิกบาน ข้าก็ไม่เบิกบาน สตรีในจวนใหญ่แห่งนี้มีผู้ใดเบิกบานบ้าง ข้าก็เหมือนกับเจ้า เป็นนกในกรง สตรีลื่นไหลดั่งสายน้ำ พัดปลิวดุจบุปผา ละโมบโลภมากในชื่อเสียงเกียรติยศผู้นั้น ก็รู้จักว่าสิ่งใดเรียกว่าไม่เบิกบานงั้นหรือ หลัวเทียนเฉิงบอกไม่ถูกว่าตนรู้สึกเช่นไร ทว่ามือกลับเผลอกำแน่นโดยไม่รู้ตัว แพขนตาหนาดุจพัดขนไก่กระพือขึ้น ตาคู่นั้นมองเขาอยู่เงียบๆ แววตานั้นยังคงงัวเงีย แต่กลับสว่างวับวาวอย่างยิ่ง ท่ามกลางหมู่ดวงดารา หลัวเทียนเฉิงมัวแต่ตะลึงงันในสถานการณ์อันเหนือความคาดหมายนี้ ชั่วขณะหนึ่งก็ลืมว่าควรทำเช่นไร จึงทำเพียงสบกับดวงตาวาววับดุจดารานั้น ผู้ใดจะทราบว่าดวงตาคู่นั้นเพียงแค่กระพริบปริบๆ แล้วเจินเมี่ยวก็ยื่นมือออกมา ปัดสองมือของหลัวเทียนเฉิงออกอย่างรำคาญ พลางพึมพำว่า เกลียดจริงๆ เหตุใดจึงฝันร้ายอีกแล้ว กล่าวจบก็ขมวดคิ้ว แล้วหลับตาลง พลิกตัวคราหนึ่งแล้วหลับไป หลัวเทียนเฉิงยืนมองเจินเมี่ยว ซึ่งหลับไปแล้วอยู่ข้างเตียง ไอสังหารในดวงตาค่อยๆสลายไป ไม่นานก็หมุนกายข้ามหน้าต่าง จากไปอย่างเงียบๆ หลังจากนั้นเป็นนาน เจินเมี่ยวค่อยลืมตาขึ้น จ้องมองหน้าต่างที่ปิดไว้แน่นสนิทนั้น นางซุกตัวอยู่ในผ้าห่ม ด้วยตัวสั่นงันงก แล้วร้องไห้ออกมาเงียบๆ วันเวลาเช่นนี้ไม่รู้จะข้ามผ่านไปได้อย่างไรจริงๆ เจินเมี่ยวพยายามอย่างยิ่ง ที่จะลุกขึ้นจากเตียงในวันต่อมา รอยคล้ำใต้ตานั้นทำให้จื่อซูตกใจเหลือคณา คุณหนูถูกนกเอี้ยงรบกวนจนนอนไม่หลับใช่หรือไม่เจ้าคะ จื่อซูนำไข่ไก่ที่ปอกเปลือกแล้วมาประคบใต้ตาให้นาง พลางเอ่ยถาม อากาศร้อนเกินไปเท่านั้น เจินเมี่ยวทราบว่าจื่อซูเป็นคนไม่พูดมาก แค่หาข้ออ้างสักอย่างก็พอแล้ว จื่อซูมิได้ถามมากความดังคาด เมื่อนางและสาวใช้ทั้งหลายช่วยกันแต่งตัวให้เจินเมี่ยวเสร็จแล้ว ก็ไปน้อมทักทายฮูหยินผู้เฒ่า เจินเมี่ยวสลึมสลือไปตลอดทาง ศีรษะคล้ายจะปริแตกออกมากระนั้น โชคดีที่เรือนหนิงโซ่มีการจัดวางกระถางน้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว ไอเย็นที่กระจายออกมาทำให้สมองของนางโปร่งโล่งขึ้น ผู้คนแต่ละเรือนต่างทยอยกันมาน้อมทักทายฮูหยินผู้เฒ่า ซึ่งมิได้มีอันใดควรค่าแก่การพูดถึง เพียงแต่ใบหน้าขาวซีดของนางเวินนั้น ทำให้เจินเหยียนและเจินเมี่ยวเห็นแล้วอดกังวลใจอยู่บ้าง ฮูหยินผู้เฒ่าเห็นแล้วยังต้องขมวดคิ้ว
นางเวินงานแต่งเจ้ารองใกล้เข้ามาแล้ว แม้เจ้าจะมิได้เป็นผู้ดูแลจวน แต่ก็ควรช่วยพี่สะใภ้ใหญ่ของเจ้าดูแลจัดการด้วย
ภายใต้สายตาอันคมกล้าของฮูหยินผู้เฒ่านั้น นางเวินพยักหน้า พลางกล่าวว่า
สะใภ้ทราบแล้วเจ้าค่ะ
ฮูหยินผู้เฒ่าหันมองที่ฮูหยินใหญ่อีกครา
นางเจียง กลุ่มสาวใช้น้อยที่ซื้อมาเมื่อหลายเดือนก่อนนั้น อบรมไปถึงไหนแล้ว
โดยทั่วไปแล้ว ตระกูลขุนนางเก่าแก่ ล้วนใช้ลูกหลานของบ่าวไพร่ที่เคยทำงานในจวน การซื้อมาจากข้างนอกเป็นเพียงการซ่อมเสริมเท่านั้น ทว่าก่อนที่ฮูหยินผู้เฒ่าจะแต่งเข้ามาในจวนเจี้ยนอานปัว ลูกหลานของบ่าวไพร่เก่าแก่ต่างก็กระจัดกระจายไปที่อื่นหมดแล้ว กระทั่งฮูหยินผู้เฒ่าเข้ามาจัดการดูแล ทุกอย่างจึงค่อยๆดีขึ้น เพราะบ่าวไพร่เก่าๆมีน้อย จึงต้องซื้อมาจากข้างนอกมากกว่าตระกูลสูงศักดิ์และตระกูลอื่นมากหน่อย
ฮูหยินผู้เฒ่าสามารถเรียกใช้งานได้แล้วเจ้าค่ะ นางเจียงกล่าว หลานสาวหลายคนก็โตแล้ว เจ้านำพวกนางไปเลือกด้วยตนเองเถิด ฮูหยินผู้เฒ่ายกชาขึ้นดื่ม
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ